หญิงดาวหน้าสดมาเจอกันค่ะ วันนี้มี item ที่เป็นของคู่กายเราเลยนะคะ วันนี้กับ Verena Envy Powder ค่ะ วันนี้ดาวใช้เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ เพราะว่าดาวเป็นคนผิวขาวเหลือง ตัวนี้เป็น item ที่เหมาะมาก เวลาลืมนะคะ กระเป๋าเครื่องสำอาง ลืมตัวของนะคะ แป้งก็จะพุ่งไปเลยที่เซเว่นเขามีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นกับ Eve and Boy นั่นเอง เอาเป็นว่านะคะวันนี้อยากจะใช้เพื่อปกปิดแต่ของดาวจะไม่ได้ปกปิดเยอะเพราะปกติค่ะ ดาวแต่งหน้าก็ไม่ใช้รองพื้นอยู่แล้วนะคะ แต่ดาวจะเน้นในเรื่องของปัญหาเลอะซึมนะนั่นคือเรื่องของเหงื่อนั่นเองค่ะ เหงื่อออกปุ๊บหน้าพังนะคะ เจอน้ำสาดหน้าเบาๆค่ะ กลายร่างไปเลยนะคะ ละลายทั้งหน้า ตัวนี้ใช้งานง่ายค่ะ เราจะเห็นนะคะ เนื้อแป้งเฉดสีเดียวกับดาว แตะพับไปเลยนะคะ นี่คือหน้าสด โนค่ะ โนเลย เรื่องของรองพื้นนะคะ ไม่ทารองพื้น ใช้แป้งนะคะ ตัวเดียวเอาอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ เราจะเห็นค่ะว่า แตะลงไปเลยนะคะ แล้วเราจะมาพิสูจน์กันว่าเรื่องของการกันน้ำเขาดีแน่นแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ปิดไปหมดค่ะ เราอยากจะกันทั้งเหงื่อนะคะ เอ่อ เรื่องของการโบ๊ะน่ะ หลายคนบอกเห็นแบบนี้เราต้องโบ๊ะทั้งวันหรือเปล่า ออกไปฉันเจอเหงื่อหน้าฉันละลายเจอน้ำ ไม่ต้องค่ะ เขาบอกว่านะคะ ทาทีเดียวครั้งเดียวอยู่จบกันไปเลย ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่ามาทดลองทางวิทยาศาสตร์กันต่อ ขอ item ตัวช่วยเลยนะคะ ทิชชู่นี่ น้ำค่ะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ เขากันน้ำได้จริงๆ กันน้ำมาเลย ซับลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำเต็มเต็มมือ โอ้โหนะคะ ไม่มีเลย ไม่มีเลย โชว์เลย ไม่มีคราบเลย ดีเยี่ยม ซับหน้าให้แห้ง แบบนี้ฉันก็สวยได้ตลอดทั้งวันเลย โอ้ ไม่มีเลอะจริงด้วย ไม่มีคราบเลอะค่ะ เพิ่มแน่แบบนี้ สาวๆหลายคนนะคะ ถ้าหากมีปัญหานะคะ เรื่องของการปกปิด รวมไปถึงค่ะ การเหงื่อ การน้ำแบบนี้ ดาวแนะนำนะคะว่าอย่าลืมค่ะ เป็น item ใหม่นะคะ ตัวของ Verena Envy Powder ค่ะ วันนี้อีกหนึ่ง item ที่เราต้องพก ยังไงสาวๆคนไหนหาซื้อ อย่าลืมนะคะว่าที่เซเว่นแล้วก็ Eve and Boy ค่ะ